สวัสดีค่ะ มาดามเมืองโพจ้า มื้อนี้มากินส้มตำเด้อจ้าเด้อ กินส้มตำบ้านน้องก๊อตนี่แหละค่ะ นี่กำลังตำอยู่เลยโคกใหญ่ๆค่ะ
อืม
นี่เลยโอ้โห
แซ่บตลอดเมื่อ
นี่กำลังตำอยู่เพิ่นขายบ่แพงอะครกละเศร้าบาทเศร้าบาทอิ่ม บักหลายหนึ่งเศร้าบาทอีพ่ออีแม่เอ้ยกินให้เต็มที่ไปเลย
อยู่ประมาณสามคน
มื้อนี้ละ บ่เบิดละเนาะ
อืม
จะกินจังไดเนาะ เพิ่นให้หลายแซ่บก็แซ่บ
เจ้าครับ ลูกจ้างปูนซึ่งนะ แบบนี้
โอ้สี่หาคนก็บ่เบิด
อืม
กินส้มตำ แซ่บบ่ล่ะ ถ้าแซ่บก็เบิดแล้วเนาะมื้อนี้ละเบิดแน่แน่นอนมื้อนี้เบิด
แล้วมันมีมันห้องเราไปเที่ยว
ผู้ช่วย <laughs> ผู้ชายมันบ่เพิ่นบ่ค่อยกิน นี่เลยเพิ่นกำลังสิตำอยู่ นี่เลยค่ะสับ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  บ่ได้ตำเองช่วงนี้บ่ว่าง ให้แม่ค้าซอยตำแม่ค้าก็ต้องกินนำ เพราะว่ากินผู้เดียวบ่แซ่บ นี่เลย นี่แหละแต่ละมื้อเนาะแม่ค้าก็ตำจนอัน มือวิ่นเอาโลดแม่แม่ค้าขายดีขนาดร้านนี้ ร้านดังนะคะ ร้านดังที่สุดในหน้าแถวนี้เด้อจะบอกให้ใครก็กินร้านนี้เด้อค่ะเด้อ สับสับสับ กินให้เต็มที่เลยพอนะจะแถมหลายเด้อยานกินบ่เบิดค่ะคุณแม่ค้า
อืม
<laughs> กินพ่อๆแม่ค้าไว้แต่ก็ชวนแม่ค้ากินน้ำได้
มันกินบ่หมดมันกินบ่หมดหลายไป
ลายไปกินบ่เบิด เสียดาย กินเลย
ได้เนาะจั่ว
เออ แต่เพิ่นตำแซ่บได้ สมัยก่อนก็แม่เพิ่นตำ อันหน้าร้านนั่นนะ เวลามีบุญมีหยังนี้ไปน้ำเล่าแล้วอาศัยไปส้มตำส้มตำให้เล่าแล้วก็นั่งรถไปน้ำเล่า ตอนนี้เพิ่นยกกิจการให้ลูกสาวเพิ่นแล้ว โอ้ยเป็นตาแซ่บปานไหนเฮ้ย นัวขนาดได้นี่เนาะ สุดยอดไปเลยค่ะพวนใส่ผักมากระถิน ใส่มากระถินลงไป ตำตำตำโอ้เสร็จแล้วจ้ะ
ใส่จานก่อน
โอ้โหรสมาก นี่อุปกรณ์ โอ้ย แต่เสียบค่ะพี่น้องค่ะ
นะ
ยั่วๆไปเลยจ้า แม่ค้าก็งามเด้อแม่ค้าร้านนี้เด้อค่ะเด้อบริขี้ลายเด้อค่ะ นี่เลยค่ะเศร้าบาทใกล้พ่อกินนะเศร้าบาทสิเอายังมาคะ เศร้าบาทพอได้กำไรบ่ฮู้นี่เหรอ มันก็จะแซ่บพี่น้อง เอาไปนั่งกินกันเลยนะจ๊ะเนาะ นี่เลย ยั่วๆไปเลยค่ะ พวน
โอเคจ้า
นี่เลยนี่เลย ลวกเส้นนำเด้อ ลวกเส้นค่ะ เดี๋ยวรอลวกเส้นก่อน นี่ค่ะเพิ่นก็ขายก๋วยเตี๋ยวไปนำนี่ลูกค้าเพิ่นน่ะนั่งกินบักหลายหนึ่งนี่ก็ลูกชายข่อย ลูกชายนี่มาประจำต้องได้กินค่ะ นางชอบกินก๋วยเตี๋ยว นี่ลูกค้าเพิ่น เอาตู้เย็นมาซ่อมน้ำ เพิ่นน่ะน้ำอ้ายเพิ่นอีก ใส่ได้บ่เนาะตู้เย็นข่อยที่เพิ่นซ่อมนี่
ที่ไรกันมัน
นี่แหละค่ะส้มตำเมื่อกี้ค่ะที่สั่งค่ะ
สมดุลจะหน่อยไหมเนาะ นี่มันเกินไป
ยี่สิบบาทจ้าบ่ได้แพงเลยค่ะพี่น้องค่ะกินร้านนี้นะคะ อันนี้ค่ะ
น้ำยังตกหันวะ
เส้นลวกค่ะเส้นลวกค่ะ เอามากินกันเลยค่ะนี่เลยค่ะโอ้ยเศร้าบาท กินโลด ขอบคุณค่ะแม่ค้าบริการดีดีนะคะแม่ค้านี่แม่ค้าขอเลี้ยงแก้วนึงนะคะแม่ค้า นี่เลยค่ะแซ่บเด้อ อืม
แบบนึงนะ
อืม แซ่บแซ่บแซ่บลืมเด้อ อืมแซ่บหลาย เต้ขอแคบหมูหน่อยลูก แม่แม่เอาอันใหม่เลย แม่กำลังกินแซ่บๆนะแม่มาเดินเด้อ อืมส้มตำ ส้มตำเราจะแซ่บปานนี้ กินนี่ถล่มทลายไปเลยค่ะ ไปเหยียบขากล้องแม่เด้อ แคบหมูก็สิบบาทจ้ะ บ่แพง อืมแซ่บหลาย นี่เลย เห็นไหมคะเห็นไหมคะ มากินมะเขือเทศค่ะ แซ่บพี่น้องนัวขนาดเลย นี่เลยเห็นไหม สุดยอดเลยมีอะไรกินเพิ่มเนี่ย นี่ค่ะ เส้นลวกเด้อนี่เด้อบ่แม่นขนมจีนจ้ะ เส้นก๋วยเตี๋ยวลวก นี่ค่ะ ของแซ่บ ร้านนี้แซ่บทุกอย่าง ก๋วยเตี๋ยวก็แซ่บก๋วยเตี๋ยวก็เศร้าบาท นี่ก็เศร้าบาท นี่ ส่วนมาค่ะกินไหมค่ะกินก๋วยเตี๋ยวอยู่สัน กินก๋วยเตี๋ยวเลยมาเนี่ย ลูกชายกินก๋วยเตี๋ยว บัดนี้เจ้าบาทห้าสิบบาทเด้อนี่ รวมเลยเนาะเออสี่สิบ บ่รวมนี่มีต่างหาก สำเร็จกิม นี่เลยค่ะ แซ่บหาเลย มาเด้อมาเด้อ ของแซ่บบ้านเฮา ตามเพื่อจะได้กิน จัดแจงนั่นนี่โน่นมากินร้านนี่คือจบ กินร้านประจำ นี่เลยจ้ะ มันห่อนอยู่เลย ลูกไส้ก็กินแซ่บขนาดเลยลูกไส้กันเลย แม่กับลูกกินคนละอย่างเนี่ย เผ็ดนิดๆ แคบหมู ใส่ไป ใส่แคบหมูเลย อืมรสอย่างมา อืม เหงาเอ้ย แซ่บของนัว ส้มตำต้องร้านนี้เลยจ้ะ ร้านใหญ่ที่สุดในหมู่บ้านเรา ร้านเจ๊ก๊อต อ้าวเจ๊น้ำแม่เมื่อกี้ไปไหนอ่ะ เอ้ยเย็นเย็นแม่นะโอ้ไปทิ้งโน่นเอามาให้แม่สิลูก
ไม่ได้แช่เย็นหรอไม่ได้แช่
มาเพิ่มเติมไหมนี่ ตอนแรกจะได้กินข้าวอยู่เนาะนี่ บ่อยาก อิ่มเลยแหละ แซ่บหลาย กินไหมเนี่ย หืมอยู่แม่ไหม ใส่ซิมน้ำปะ นัวขนาดเลย กินทั้งจมแล้วบัดเนี่ย แซ่บหลายพี่น้อง เบิดแล้วจ้ะ คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบสำนี้เนาะ แซ่บหลายเผ็ดนิดๆกลมกล่อมมากค่ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อสวัสดีค่ะ